อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า อยากเห็นดวงดาราอยากพบหน้า ของเธอ สดับสับเสียงสำเนียงพร่ำเพอ
โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันครับ
ค่ะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้มะขามป้อมเชิญชวนเพื่อนๆนะคะไปให้กำลังใจเพื่อนเราเราจะมีการมอบเค้กแล้วก็มอบนกนะคะ
ครับ
ซึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์เสรีภาพค่ะนะคะให้เพื่อนๆเราใครมีดอกไม้ใครมีปัจจัยใครต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนเราซึ่งยังไม่ได้รับอิสรภาพพร้อมทั้งครอบครัวเขามาร่วมกับเราเถอะค่ะมีน้อยให้น้อยไม่เป็นไรมีใจให้ใจมีสตังค์ให้สตังค์มีดอกไม้ให้ดอกไม้มีอาหารให้อาหาร ค่ะเราจะไม่ลืมเพื่อนเรา Tv ยี่สิบสี่ ทีวีประชาชนทำเพื่อสังคมค่ะทำเพื่อเพื่อนเราค่ะที่ยังขาดอิสรภาพมากันเยอะๆนะคะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้พบกับเราแน่นอนค่ะ
ครับคุณไปเยี่ยมพวกเขาแล้วหรือยังร่วมกับเราในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกัน
อยากเห็นดวงตะวันอยากเห็นจันทร์บนฟ้า อยากเห็นดวงดาราอยากพบหน้า ของเธอ สดับสับเสียงสำเนียงพร่ำ